เพราะอยากให้ทุกคนระวังนะ
อา
ถ้าเราคิดว่าทุกคนเป็นคนดี ก็ไม่มีใครหลอกใครดิแล้วดูวันนี้ดิ คอลเซ็นเตอร์แม่งก็เยอะ พวกขี้โกงก็เยอะพวกหลอกก็เยอะนะไอ้นายหน้าฟรีแลนซ์ก็เยอะ นะระวังให้ดีนะตอนนี้มันพวกมันชอบหลอกหลอกนู่นหลอกนี่หลอกไปหลอกมาอย่างนั้นน่ะ
อา
แล้วลูกน้องพนักงานเฮียดีกว่าพนักงานเฮียเพิ่งเจอมานะ ชวนไปลงทุนระบบ dropship มันเขียนเว็บออกมามันเขียนเพจออกมาอย่างสวยงามเลยเอาเงินไปเติมเติมเงิน1,000นะกำไร200ต่อเที่ยว เติมเงิน10,000กำไร2,000พอเติมเงิน50,000แม่งหนีเลย นี่ไปแจ้งความอยู่นี่
อา
อย่าไปเชื่อนะ ลงทุนเฉยๆได้เงินกลับมาอย่าไปเชื่อนะโดนแน่นอนนะ1,000,000%ไม่มีใครที่ไหนที่
อืม
กู้เงินแล้วต้องจ่ายเงินก่อน ถ้าเรากู้เงินแล้วจ่ายเงินก่อนนะบอกเลยมันหลอกเรา มันหลอกให้ลงทุนลงทุนทองลงทุนหุ้นลงทุนเหรียญบิตคอยน์แล้วก็ลงทุนพวก dropship นะระบบส่งของนู่นนี่นั่นให้เราเป็นคนลงทุนแล้วก็มันจะแบ่งกำไรให้บอกเลยไม่จริงนะ แล้วมันให้เราถ่ายบัตรหน้าหลังปุ๊บให้มันให้กรอกมันบอกว่ารหัสเราถูกล็อกมันให้เรากรอกบัตรกรอกเลขบัญชีกรอกธนาคารกรอกเลยแล้วมัน scamming เอาเงินดูดในบัญชีคุณหมดเลยนะลูกน้องเฮียโดนมาแบบเนี้ย
อืม
โดนไป50,000ไม่พอโดนดูดเงินที่เหลืออีกอะนะอย่าไปหาทำนะโดนหลอกนะอย่านะอย่านะบอกเลยนะ